นี่ครับ วันนี้ จูน Wave 100คาบูเดิม อย่างมันครับเร่งอย่างมันเร่งอย่างมัน รถเดิมๆครับ ท่อใบเดียวครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง เนี่ยทีเดียวติดครับ ท่อสนิมครับ ฟังเสียงเบิ้ลเลยครับ คาบูเดิมครับ